ทำไมเล็บสีเนี้ยไม่สวยเลย กดบัตรยัง ค่ะ กันยังไงอุ้ยเกลียดอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะ หนูเขียนว่ากดบัตรกันยังคะแล้วมันเป็นยังงานได้ไง Hello, good evening. こんばんは。おやすみ。 Do you already have a ticket? <laughs> Fan fan, miss you. Hi. How was your day? Today is very tired because last night I'm sleep late, right? And I have to woke up early, so I feel so tired. กดแล้ว ง่ายสุดเหรอ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ด้วย <laughs> ก็หวังว่าจะ เป็นกำลังช่วยเล็กๆน้อยๆ ใช่ จะไปทำงานควาเล็บกี่เดือนนานค่ะ ไม่บอกไม่ได้ว่ากี่เดือน แต่ว่าคงนานเจอกันอีกทีก็คง อาจจะอายุ21ไปแล้ว แล้วก็อาจจะเจอกันอีกทีตอนที่เรา ได้มากินองุ่นใต้โต๊ะกันอีกรอบหนึ่ง เฉลยปะ ใช่ กดหมูกระทะจริงเหรอ ได้เลย เจอกัน ไปเมกาใช่ไหม เห็นเขาแบบๆนั่นสินะ ไม่รู้บอกไม่ได้ <laughs> จะไม่ใช่ก็ได้ หนูจะไปคอมโมสตาหรือว่าหนูอาจจะไป อาริกาโตะอยู่แถวไหนก็ได้แล้วหนูอาจจะไปแบบว่า อาคุ ดิอะไรไม่รู้อยู่แถวไหนก็ได้ ใช่ องุ่นไตโตแปลว่าอะไรครับ ลอง search ดู กินองุ่น12เม็ดก็ได้โตแปลว่าอะไร ต้องทำตอนไหน <laughs> ทุกคนหนูจะลงแดงแล้วตอนเนี้ย <laughs> บัตรฟิตเนสหนูอะ มันอยู่บ้านแล้วมันอยู่คอนโดนานเกินไปแล้วหนูไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่า ทุกคนรู้ไหม ละครแบบละครเวทีครั้งเนี้ยเลิกทีเลิก5 ทุ่มนะคะแล้วตอนแรกหนูก็แบบ ฟิตเนสหนูมันปิดแบบ24 ชั่วโมงมันไม่ปิดใช่ไหมแล้วหนูก็โอเคกำลังเดินไปฟิตเนสแหละพอเดินไปปุ๊บอยู่ด้านหน้าไม่มีบัตรติด เสียใจอ่ะ หนูจะลงแดงตายแล้วตอนนี้ ไม่หนูลงมา <laughs> องุ่นใต้โต๊ะปีใหม่เอ๊ะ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  ไม่แต่หนูว่าหนูไม่ได้ไปนานขนาดนั้นอะ เอาใหม่ หนูว่าหนูคงไม่ได้ไปนานขนาดนั้นหรอกเพราะหนูไปไปมาๆแล้วเดี๋ยวก็กลับมา เออ เพราะว่าหนูก็ คิดถึงไทยแลนด์ แล้วก็ น่าจะ มีวันว่างแล้วค่ะ มหาลัยล่ะ <laughs> นั่นสินะ มหาลัยล่ะ คงอาจจะต้อง เรียนบางวิชาแล้วก็ไม่เรียนบางวิชาอันนี้ที่คุยกับอาจารย์มานะ <laughs> ทุกคนรู้ไหมหนูมีเพื่อนแล้วนะ หนูคุยกับเพื่อนมากขึ้นหลังจากที่แบบไม่เคยคุยกันเลยแล้วเพื่อนเรียกหนูว่า BNK แล้วหนูก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม แล้วหนูก็เลยพูดว่าแกดไรเหรอทำไรอ่ะ <laughs> หยุด เพื่อนหนูตลกมากแต่ละคนอ่ะ คือแล้วตอนนั้นน่ะเรียน วิชาของมหาลัยใช่ไหม แล้วโต๊ะมันนั่งเป็นสองสองแล้วเหมือนตอนนั้นวันแรกที่เข้ามาเรียนอ่ะคนมันเต็ม แล้วหนูก็ตอนแรกนั่งกับเพื่อนผู้หญิงแต่ว่าไปไปมาเหมือนมีเพื่อนผู้ชายอ่ะเข้ามาแล้วเพื่อนก็บอกว่านั่งไปก่อนอาจารย์มาแล้วก็เลยนั่ง แล้วชีก็แบบ เกรงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วหนูเก่งอะไร ฟิลนั้นตลกดิแล้วเพื่อนหนูเป็นคนแบบเอะ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยค่ะ เลิกทีนึงเลิกดึกมากเลย แต่หนูเชื่อว่าเหนื่อยกันทั้งแบบทั้งผู้กำกับแล้วก็ครูแล้วก็เพื่อนๆนะ ทุกคนรู้ไหมวันนี้เหนื่อยแบบเหนื่อยมากแบบนอนน้อยตื่นเช้า แล้วก็ไปซ้ำต่อ ใช่ จริงๆ โจละครเวทีครั้งนี้หนูไม่ได้อยากให้พ่อแม่ไป หนูไม่เคยบอกใครเลยเรื่องเนี้ย แต่ว่า พอเขาสปอนเซอร์แล้วก็เลยถามว่าอยากมาไหมเขาเลยบอกอยากมาสิครับลูก มีงานไหนบอกพ่อเลยนะว่าพ่อไม่ได้ติดตามเลยหนูก็เลยแบบ โอ้ ให้มาก็ได้ ใช่ ก็ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ หนูอยากจะบอกว่า หม้อแปลงโลคาร์บอนรักโลก <laughs> สามารถใช้เจริญไทยได้นะคะ ตัวใหม่ทำงานวิจัยมากับอาจารย์ ชื่อดังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่หนูก็ไปดูงานมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ก็กล้าพูดได้เลย แล้วก็ใช่แต่หนูเรียกเพื่อนอาจารย์พ่อใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ไม่เอาใหม่เขาเป็น เพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นเพื่อนพ่อด้วยมั้งคะ เออหนูก็เรียกเขาว่าคุณลุงอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะเรียกให้เรียกว่าคุณน้าก็ตามแต่หนูก็จะเรียกว่าลุงอยู่ดีค่ะ Hello, meet you so much. How are you? Today so tired. I will not say I'm fine, but <laughs> it's good. ใช่ ลูกค้าเข้าแล้วเว้ยดีใจ <laughs> ไปเชียงใหม่ไปดูแค่งานแน่นอนค่ะ ไปเชียงใหม่ไปทำงานค่ะ แล้วก็ ที่ไปเกาหลีมาล่าสุดหนูก็ไปดูเหล็กมาจากเกาหลีเลยนะคะ หน้าหนูช้ำไปเพราะหนูเกิดอุบัติเหตุหนูไปลื่น <laughs> ตลกมาก แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ไม่มีใครดูออกเลย เรียกอาทำไมไม่เอาชอบเรียกลุง แต่ว่าตลกดีค่ะ <laughs> Fam aku sayang kamu. Sayang kamu? Really? ชีวิตสู้เกินพี่เฟมนั่นแหละ เรียนรู้งานไป หนู ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป หนูไม่ได้เรียนจบด้านนี้ไง หนูเลือกที่จะเรียนพวก ด้านมนุษย์เองอะไรเงี้ย พี่ๆหนูเรียนวิศวะหมดหนู ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่องนี้ Fem apa kabar? Bagus, bagus, bagus is mean good, right? Bagus. Yeah. I forgot to answer. Like, I'm fine, thank you, and you in Bahasa already. เก่งมาก เก็บเงิน <sighs> ทุกคนจำได้ไหมที่หนูเคยบอกว่าหนูอยากจะสปอนช่องพี่ฟาโรส ฟาโรสพอดแคสต์อะ ตอนนี้หนูคงต้องเก็บความฝันนั้นไปก่อน แต่ว่าไม่เป็นไร หนูจะเก็บเงินไปหาพี่ฟาโรสแน่นอนแล้ว สักวันหนึ่งจะต้องมีชื่อเจริญชัยแล้วพูดว่า สนับสนุนแบบแพงค่ะ ลองอย่างนี้ นี่คือความฝันจริงๆนะ โอ้ วันนั้น ใช่ มีใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับงาน First Rabbit ไหม งาน First Rabbit งาน musical อะไรเงี้ย Yeah fighting for prepare concert film Okay we will do our best <laughs> I'm so excited like really excited excited นะอาโค หนูเรียนรู้ภาษาฟิลิปปินส์มานะอาโคนะอาโคคือมันคำเติมอ่ะ <laughs> การแสดงยาวแค่ไหนครับ อ๋ออ่ะอูอี นั่นสินะ วันนี้ไม่ได้ถามซะด้วย คือก่อนหน้านี้ที่เราซ้อมกันมา มันยังไม่ได้มีแบบการแบบเคลื่อนย้ายฉากอะไรอย่างงี้ มันเลยไม่ได้รวมกัน หนูก็เลยให้คำตอบไม่ได้ว่ามันประมาณกี่ชั่วโมง แต่ว่าไม่ถึง2ชั่วโมงค่ะ แค่ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ไม่ก็ชั่วโมงแบบต้นๆอะไรอย่างเงี้ย คาดว่า แต่ว่าหนูจะบอกว่าน้องซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ โคตรสุด โดยเฉพาะคนที่ อาจจะคนอาจจะเห็นแล้วว่าซอมบี้มีใครใช่ไหม แต่หนูอยากจะบอกว่าโคตรโหดอะคนนี้หนูอึ้งอะหนูเห็นครั้งแรกหนูแบบพี่ทำอะไรอะ ค่ะ อันนี้เขาบอกอย่างคะว่าเป็น member คนไหนมา ไม่งั้นหนูก็จะใบ้ใช่พี่รุ่นสี่รุ่นสี่ แต่เป็นพี่หนู ใจเย็นอย่าหลุดจริงเหรอ ใช่ พี่ที่มี สระตัวเดียว หนูอึ้งเลยอะอะไรเงี้ยแบบ ทำอะไรอะแบบโคตรเก่งอะอะไรงี้ spoil แค่นี้พอ กดบัตรนะคะมันเหลืออีกนิดเดียวแล้วนะ ใช่ Zombie make up very awesome right Let's see Time to sleep. Oh, they asked me. Oh no. It's ไม่กี่นาที2 นาที left องลงแล้วใช่ อุ้ยหนูโคตรชอบอ่ะ โคตรโหดอะแต่ว่าทำได้ไง จริง เฮ้ย ทุกคนว่าหนูจะไปเรียนไหวไหมพรุ่งเนี้ย <laughs> มันอยากไปวิ่งอ่ะ มันไม่ได้วิ่งมาแบบสัปดาห์หนึ่งอ่ะมันโคตรนานเลยนะ แบบว่าหนูเป็นคนที่เดินและวิ่งทุกวัน ปกติชีวิตนี้หนูไม่ค่อยได้เดินอยู่แล้วแต่ว่า หนูไม่เคยได้ขยับตัวน้อยขนาดนี้มาก่อนในช่วงนี้ เพมนอนเร็วไหมนอนไม่เร็ว เท่าไหร่ วิ่งไปเรียนมันก็จะหดไปหน่อย Did you still meet with QUADLips member? Not yet, but soon. Very, very soon. I gonna meet Philippine girls. <laughs> Soon. อืม เฮ้ย ทุกคนรู้ไหม ถ้าหนูไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ชีวิตนี้หนูคงเป็นแบบ มันคงเป็นครั้งแรกที่หนูกล้าเรียกเต็มปากว่าแบบ ได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง มั้ง พ่อแม่บอกแม่จะตามมาด้วย หนูก็แบบอ้อตามมาทำไม แต่ว่า โอเคไม่เป็นไร ถ้าแม่อยากตามมาก็ได้ เออ คือแบบ แม่หนู ไม่ใช่แม่หนู หนูอ่ะเคยไปอยู่ แคนาดา มันแค่แบบ3 วีคเองอะ มันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นอะเออ อันนั้นก็คือถือว่าเยอะแล้วนะ หนูยังแบบ คิดถึงบ้านมากๆอะแต่ว่านี่แบบหนูไปอยู่นานมากๆ <laughs> หนู ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรมันยังเป็นแถบเอเชียหนูยังโอเคนะ แต่ถ้าหนูแบบไปอยู่แบบ อเมริกาหรือว่าไปอยู่แคนาดาไปอยู่อังกฤษอะไรเงี้ยหนูคงแบบ depress เลยอะ <laughs> จะเป็นไรไหม อาจจะไม่ อาจจะยัง ทำบัตรเครดิตใหม่ก็ดีนะไปอยู่ต่างประเทศรอบนี้ควรต้องทำบัตรเครดิตใหม่ใช่ไหมคะ เออแล้วเรื่องซิมอะคือหนูไปซื้อซิมที่นู่นคุ้มกว่าหรือว่าหนูยังใช้ซิมของเครือข่ายประเทศไทยแล้วก็ อย่างนั้นอันไหนดีกว่าพี่ๆมีความรู้ช่วยหนูหน่อย เพราะบางอย่างพ่อแม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน homesick เหรอหนูว่าใช่ ก็ปรับตัวได้ คุณแม่น่ารักมากเลยจะตามไปด้วยแม่แม่ <laughs> แม่ไม่อยู่ใครจะซื้อผลไม้มาให้กินล่ะ ไปกี่ปีครับไม่ถึงปีเจ้าแต่หลายเดือนอยู่ รายงานจริงๆพวกเราจะ comeback แล้ว เฮ้ยมันพูดได้ไหมวะ Oh no อย่าเอาไปแปลให้พี่เฟนนี่ดูนะ โคลกับพี่ฮินาด้วย ชิมที่นู่นคุ้มมากกว่าครับโอเคได้เลย ใช้เบอร์นู่น โอเค Please take a pic if you meet QUADLips girl. Okay, I will. If they wearing a makeup, put the makeup. Have a makeup something somewhere. คนรู้ป่ะตั้งแต่หนูเรียนภาษาอังกฤษนะแบบที่มันเป็นแกรมมาแบบถูกเป๊ะๆอะ หนูชีวิตหนูเปลี่ยนไปเลยอะ <laughs> หนูไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลยอะ แบบหนูจะคิดอีกทีput in on no at อะ in the อะไรเงี้ยหนูแบบคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ย คิดเยอะมาก คิดถึงไม่แฟนอ่ะ เพื่อนเพื่อนควาลิปโอยชีบีเอ็นเคใครบ้าง ชีบีเอ็นเคหรอ ถ้าพูดจะตกใจปะ แต่มันไม่ใช่ BNK ดิ มัน CGM มาดิ โอชิใหญ่เลยอะโอชิแชมพู <laughs> จริงทุกคนชอบแชมพู เขาน่าจะเป็นคนที่แบบการมาคุยแล้วก็ เจอเยอะสุดเจอบ่อยสุดนั่นน่ะสินะ แต่ก็ต้องโอชิน้องเฟรมอยู่แล้วถ้า BNK อ่ะ ว่าแล้วน้องแชมป์ก็ใช่ฟิวนั้น ก็ว่าหนูซื้อน้ำหอมอันนี้มา33ให้อันนี้พอให้ดูแค่นี้พอ ซึ่ง กลิ่นเนี้ย ดมจากขวดหอมมากแต่พอฉีดบนตัวปุ๊บอะ มันไม่เหมือนกันอะหนูปวดหัวอะคือแบบ ใครเล่นน้ำหอมบ้างคืออยากรู้จริงๆว่าแบบ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือหนูดมแล้วหนูแบบ คือกลิ่นนี้มันหอมนะถ้าดมจากขวดแต่ถ้าฉีดตัวปุ๊บนี่คือแบบ คนถามอะว่าแบบใครทำอะไรใครฉีดน้ำหอม มันไม่หอม เอ๊ะ ใครอยู่ใกล้ต้องชอบน้องแชมป์จริงค่ะ <laughs> พี่สาวหนูก็ ตกใจแบบว่าไม่เคยเห็นคนแบบ สไตล์น้องแชมป์มาก่อน พูดแล้วก็ว่าไป <laughs> อยู่ตรงนี้ได้ไงอะ หนูลุก ไม่แน่ใจว่าแชมเลย ใช่ ถ้าไป perfume มากลิ่นแรงจริงเหรอ แปลว่าหนูต้องฉีดเบาๆปะ หรือว่า ฉีดตำแหน่งที่ไกลจมูกจะช่วยได้โอเคเดี๋ยวหนูจะลองดูอีกครั้งนึง อีกครั้งนึงจะฉีดน้อยๆเลย <sighs> ห้องนี้ คุยแดงพรุ่งนี้มีใครไปรับปริญญาบ้างหนูไป ของมจธ.ที่ไหนวะ ถ้าอยากเจอลักกี้ก็มาเจอกันได้ แต่ถ้าอยากเจอเจริญชัยทั้งตระกูลก็มาเจอกันได้ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ทุกคนตามมางานเฟิร์นและปิดดีกว่า เรารอคุณอยู่ <laughs> ปกติฉีดตรงไหนนี่ฉีดตรงตัวเลยอะ ปกติปะ อันนั้นน่ะ ไม่ลองเบอร์10อะมาเห็นเขาบอกว่าหอมกันพี่ใช้เปล่า หนูไม่รู้ว่านี่หนูซื้อตามพี่โฮป เจโฮปอะ เบอร์33ใช่ เสื้อวันเกิดสวยสวยไหมหนูคิดคอนเซปต์ตั้งนานเนี่ยหนูคิดแบบเป็นปีเลยนะตอนแรกหนูอะคิดว่าหนูจะ ทำเป็นเสื้อชุดเซมที่หนูเคยใส่มาทั้งหมด แล้วหนูคิดอีกทีเยอะเกิน แล้วหนูก็คิดว่าหนูจะเฮ้ยมันเกินมา6 นาทีแล้วนี่หว่าลืมไป โอเคงั้นเล่าให้จบ งั้นหนูก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเสื้อวันเกิดครั้งเนี้ยของหนูอะ หนูอยากได้ให้มันเป็นอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ BNK มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ หนูก็เลยเลือกที่จะเป็นคอนเซปต์แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีแสงออร่าออกมาแล้วก็ไอแสงออร่านั้นน่ะมันคือผลงานที่หนูได้ทำมาประมาณนั้น มันก็เป็นอะไรแบบเก๋ๆดี หนูชอบอะไรแบบนั้นอยู่แล้วแหละ แล้วก็ มัน น่ารักนะ เอ้ยหนูดีใจมากเลยช่วงนี้มีแต่คนพูดว่าหนูพูดภาษาไทยชัดขึ้น เฮ้อหนูดีใจมาก Fam, do you want martabak? Yes. Not martabak asin, masin something. I want the sweet one, but not right now. I think I have to diet because I didn't go to gym.
โอเค สอดแทรก B3 ในเสื้อ วันเกิดสักนิดนึง มันก็ใส่ไปแล้วนะ หรือหนูอ่านรูปประโยคนี้ผิด กดเสื้อให้คุณภรรยาไปด้วย <laughs> จริงเหรอ น่ารักจัง เก่งมาก เก่งมาก โอเคค่ะ ไว้เจอกันเร็วๆนี้นะ ก็คือวันที่จะใกล้ถึงนี้แหละ See you นะคะ แล้วก็ take care นอนหลับให้เต็มอิ่ม ใครหลับในไลฟ์นี้แล้วก็ กุหลักขอให้หลับถึง stage ที่ลึกที่สุดจะได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ๊ายบาย เจอกัน อย่าลืมนะคะหม้อแปลงที่เจริญชัย